ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรกร กสิกรแข็งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม มันจริงไหมครับเพื่อนๆมันจริงอย่างนั้นหรือเปล่า คือ ในชีวิตเกษตรกรนะครับเพื่อนๆนะผมก็ออกจากกรุงเทพมา เอ่อประมาณสักสิบห้าปีแล้วนะเพื่อนนะมาทำไร่อ้อย ตอนที่จากกรุงเทพมานะเพื่อนๆผมเมื่อก่อนอยู่กรุงเทพก็เป็นผู้รับเหมานะครับนะทำงานอยู่กับบริษัทญี่ปุ่นมามาหลายปีนะครับเพื่อนๆนะก็ได้ อะไรได้ระเบียบได้ความมุ่งมั่นได้ได้หลายๆอย่างมาจากคนญี่ปุ่นที่เขาฝึกเรามานะครับนะก็ ยังนึกถึงไม่หายนะครับเมื่อมาเรามาทำงานกลับมาจากกรุงเทพมีเงินมาก้อนนึง ตอนนั้นมีเงินมาสามล้านบาทนะครับเพื่อนๆนะผมมาทำไร่อ้อยอยู่ประมาณสักสิบกว่าปีเนี่ยไร่อ้อยไร่มันไร่ข้าวโพดนะคะนาข้าว ตอนนี้ติดหนี้กลับไปสองล้านบาทนะครับเพื่อนๆสิ่งที่มีก็มีนะครับนะรถก็มีรถบรรทุกก็มีรถไถอะไรก็มีนะครับแต่มีหนี้สินมากกว่าครับเพื่อนๆมีหนี้สินมากกว่ามากกว่าสมบัติเนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับถ้ามีเงินมาหนึ่งก้อนกลับจากกรุงเทพ ซึ่งเป็นเงินอาจจะเป็นก้อนสุดท้ายที่เราจะหาได้ในชีวิตของเกษตรกรที่ยัง คือคนที่กลับมาที่ยังไม่มีหนี้เนี่ยผมถือว่าใสๆเลยนะครับนะใสๆไม่มีหนี้เนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐเลยนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเงินหนึ่งก้อนที่จะทำการเกษตรให้ได้ผลนะเพื่อนๆนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับนะ <laughs> ผมจึงมาเตือนเพื่อนๆนะครับนะเมื่อก่อนนะครับเพื่อนๆยกตัวอย่างเมื่อก่อนนะครับเพื่อนๆนะประมาณสักยี่สิบสองปีที่แล้วผมไปทำงานอยู่อมตะนคร ของมิตซูบิชินะครับนะบริษัทมิตซูบิชิเป็นรับเหมาเข้าไปทำข้างในนะไม่ได้ทำประจำนะครับนะเป็นผู้รับเหมานะครับก็เล่ไปเรื่อยนะครับนะทุก ทุกอมตะนครเลยนะครับนะไประยงระยองเนี่ยผมไปหมดแล้วจันทบุรีไปมาหมดแล้วนะครับรู้ว่าดินอย่างนั้นเป็นยังไงที่เขาปลูกทุเรียนกันสำเร็จนะดินเป็นแต่ดินทรายครับเพื่อนๆผมคนชอบตกปลานะครับนะเมื่อไปทำงานว่างก็ไปตกปลาตามคลองตามเขื่อนก็รู้รู้จักอย่างดีเป็นดินทรายครับเขตนั้นดินไม่ได้ดีอย่างบ้านเรานะครับนะ แต่เขาปลูกทุเรียนกันได้นั่นเพราะเขามีความรู้ความสามารถพ่อแม่เขาพาทำมาเขาเกิดมากับอย่างนั้นนะครับนะ จริงๆแล้วในพื้นที่บ้านเราเนี่ยเหมาะปลูกทุเรียนอย่างยิ่งนะครับแต่เมื่อก่อนนะเราไม่รู้เราจะโทษพ่อแม่เราไม่พาทำก็ไม่ได้เพราะพ่อแม่เรานะไม่มีการสื่อสารนะครับเมื่อก่อนไม่อ่า YouTube ไม่ได้อยู่ในมือท่านนะครับนะเรายังผิดพลาดเลยเมื่อก่อนผมก็ผิดพลาดมาเยอะนะครับเพื่อนๆ พอลงทุนทำอ้อยเนี่ยเป็นเนื่องจากเป็นคนที่ทำจริงนะครับนะทำจริงลงทุนจริง คือเหล้าไม่กินการพนันไม่เล่นนะครับผมนี่เป็นอย่างนั้นนะครับนะแต่ แทบจะไม่จ้างด้วยนะครับนะเพื่อนๆนะแต่ทำมาสิบกว่าปีเนี่ยมายืน เมื่อเมื่อจนตรอกนะครับมาหมดเงินมาติดหนี้ไม่มีทางจะไปเขามาพิจารณาเอาตายหาแล้วเงินสามล้านละลายหายไปพร้อมกับหนี้สินกลับมานะครับเพื่อนๆนะก็มาย้อนดูย้อนมองกลับไปว่าเราเนี่ยมันผิดอย่างจังเลยนะครับเพื่อนๆเพราะเมื่อก่อนนั้นไม่มี YouTube อยู่ในมือเราไม่มีโอกาสที่จะให้เลือกนะครับนะ เอาผมเล่าเรื่องเมื่อกี้ยังไม่จบนะครับเมื่อก่อนที่ผมไปอยู่อมตะนครนะครับยี่สิบสองปีที่แล้วผมจำได้ไม่ไม่ลืมเลยนะครับตอนนั้นกินทุเรียนอย่างสนุกเลยเพื่อนๆหมอนทองสามสิบบาทชะนีสิบห้าบาท ผมชอบกินชะนีครับเพราะว่ามันมัน <laughs> ผมชอบความมันนะครับหมอนทองไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะจริงๆราคาสามสิบบาทสิบห้าบาทเนี่ยเราเป็นผู้รับเหมาเราซื้อได้แต่สบายอยู่แล้วนะซื้อเลี้ยงลูกน้องลูกน้องซื้อกินได้อย่างเมามันว่ากันเถอะ ตอนนั้นข้าวโพดสี่บาทครับเพื่อนๆผมทำไร่ข้าวโพดอยู่ด้วยผู้รับเหมาจะมีเวลานะวิ่งมาบ้านวิ่งทำไร่วิ่งไปทำงานข้าวโพดสี่บาท สิบสองปีผ่านไปนะเพื่อนๆนะสิบสองหรือสิบสามปีผ่านไปอ่ะยี่สิบสองปีที่แล้วนะ ตอนนี้ทุเรียนหมอนทองขึ้นไป เกรด เอ นะเพื่อนๆนะเกือบสองร้อยบาทนะ เท่าไหร่ละหกสามสิบแปด หกเท่าตัวนะครับเพื่อนๆหกเท่าตัวชะนีขึ้นไปร้อยสี่สิบห้าสิบไม่รู้กี่เท่าตัวไปแล้วนะครับสิบเป็นสิบเท่าตัวนะเพื่อนๆแต่ข้าวโพดปีนี้หกบาทนะครับเพื่อนๆหกบาท ข้าว ก็เหมือนกันนะครับนะเทียบเปรียบเทียบให้ดูตัวเดียวเนี่ยก็รู้แล้วนะเพื่อนๆนะว่ามันเป็นอย่างไรทุกอย่างเหมือนกันหมดมันขึ้นแต่ทุเรียนนี่แหละครับเพื่อนๆมันเป็นเพราะตลาดจีนนะเข้าใจได้นะครับตลาดโลกอันนั้นเข้าใจได้แต่เพื่อนๆครับ มันก็มีพืชอีกหลายตัวนะครับนะที่จะมาปลูกที่จะมาปลูกในพื้นที่ที่มันเหมาะสมนะครับนะเพื่อนๆนะชีวิตเรานะครับเพื่อนๆที่เป็นเกษตรกรน่ะ หรือไม่เป็นเกษตรกรก็ช่างนะครับจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จมีแค่สองเหตุผลนะครับเพื่อนๆเหตุผลที่หนึ่งทำในสิ่งที่ควรทำเหตุผลที่สองไม่ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำและเมื่อก่อนเราไม่มี YouTube ไม่มีการศึกษาพ่อแม่เราเลี้ยงเรามา เขาจะ พาทำไร่อ้อยไร่ข้าวโพดไร่มันนะเนี่ยเขาไม่มีทางเลือกนะครับนะเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าอะไรจะมันขายตรงไหนกิ่งพันธุ์อะไรเนี่ยมันขายตรงไหนเขาไม่รู้หรอกว่าดินตรงนั้นเป็นอย่างไรเขาพาทำข้าวโพดเขาก็พาทำมาแต่เราคนรุ่นใหม่นะครับเพื่อนๆคนที่ดู YouTube ช่องผมเนี่ยอายุยี่สิบห้าอ่ายี่สิบถึงสี่สิบห้าปีเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะที่สุดนะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆครับยืนหันกลับมามองโดยเฉพาะมีเงินมาหนึ่งก้อนจากกรุงเทพมหานครเนี่ยอาจจะออกจากงานมาหรือจะอะไรมาอย่างนี้นะเพื่อนๆนะเงินก้อนนั้นถ้าคุณลงทุนไม่ถูกมันจะสูญสลายไปพร้อมกับหนี้สินนะครับเพื่อนๆ จะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าลงทุนอย่างอลังการใช้แรงกายให้เยอะพิจารณาให้ดีๆศึกษาให้ดีๆในสิ่งที่เราจะทำในดินที่บ้านเรามีน้ำบ้านเรามีเนี่ยสิ่งใดที่เหมาะกับดินกับน้ำบ้านเรานั้นให้หนาให้หาสิ่งนั้นมาปลูกนะครับเพื่อนๆอย่างผมปลูกทุเรียนอยู่ปากช่องเนี่ยเมื่อก่อนตอนที่ทำไร่อ้อยก่อนที่เพลินๆกันอยู่นะไม่รู้หรอกครับว่าที่นี่นะปลูกทุเรียนได้ดีมากไม่เคยรู้หรอกครับเพื่อนๆ จนกระทั่งจนตรอกนะครับนะเหมือนหมูจนตรอกนั่นแหละ จนไม่มีทางจะไปสุดทางจะเดินหนี้สินท่วมหัวจึงได้กลับมามองว่า เอ๊ะเราทำอะไรอยู่แล้วนี่มันผิดทางหรือมันถูกทางมันควรทำไหมเมื่อหันกลับไปมองนะเพื่อนๆจึงได้รู้ว่าสิ่งที่ไม่ควรทำนะมันเยอะเลยที่เราทำลงไปนะครับนะเราไม่ได้โทษพ่อแม่ขอบคุณที่ให้ชีวิตนะครับขอบคุณที่เลี้ยงเรามา แต่เราจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะโลกเรามันไปไกลแล้วนะครับเพื่อนๆต้องพัฒนาการเกษตร ต้องพัฒนาตามโลกเราไปปลูกพืชชนิดที่เก็บแล้วก็ได้ระยะยาวๆนะเพื่อนนะไม่ใช่ว่าเก็บมา ตอนยังถั่วฝักยาวอย่างเนี้ยเก็บมาเช้าเย็นพรุ่งนี้ฝ่อแล้วอย่างมะขามเทศอย่างเนี้ยเก็บมาวันนี้กินไม่หมดพรุ่งนี้ไส้ซึมแล้วอันนั้นนะเพื่อนๆอย่าไปปลูกนะเพื่อนๆนะหาพืชที่ระยะยาวๆไปหาใน YouTube นะครับนะเก็บมาแล้วระยะยาวๆส่งถึงมือลูกค้าเดี๋ยวนี้เขาส่งก็ลงเกอรี่กันเยอะแยะมากมายนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นจะปลูกพืชอะไรนั้นให้ไปหาใน YouTube นะครับมันมีเยอะแยะมากมายเพียงแต่เราต้องหมั่นเข้าไปศึกษาต้องหมั่นเรียนรู้ให้ถึงเขาชอบดินอะไรน้ำอะไรโรคแมลงอะไรต่างๆนานานะครับ ที่มาพูดคลิปนี้นะอาจจะโดนด่าผมก็ยอมรับได้นะครับด้วยความเป็นห่วงนะครับเพื่อนๆเกษตรกรมือใหม่จะได้ไม่เป็นเหมือนผมนะครับที่ลงทุนผิดพลาดจนเงินก้อนสุดท้ายหมดไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ